สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะที่ติดตามมาอยู่799ทำนายทายทัก คราวนี้เราก็จะมาดูดวงชะตาความรักของคนทั้ง7วันนะคะ นะ ในช่วงที่คุณเปิดเนี่ยจนไปถึงประมาณมีนาคม 2569 นะคะเรามาดูสถานการณ์ของคนที่มีครอบครัวคนที่คบกันแล้วก็คนที่เป็นโสด ความรักจะเป็นอย่างไรในช่วงนี้นะในช่วง 2-3 เดือนนี้นะเราจะมาทายทำนายความรักความสัมพันธ์อนาคตความรักระยะสั้นๆนะคะเราจะไม่ดู นะหลังจากนั้นก็จะมีการทำนายให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ คราวนี้เราจะมาดูคนที่เกิดวันศุกร์ นะมาดูความรักของชาววันศุกร์เป็นอย่างไรบ้างนะ ชาววันศุกร์เนี่ย ใครได้เป็นแฟนของชาววันศุกร์เนี่ยต้องทำใจหน่อยนะ เพราะว่าเขาทั้งมีทั้งแบบ เป็นคนที่แบบอารมณ์นะสองอารมณ์หน่อย เป็นคนที่สองอารมณ์ถ้ารักเขาจะรักมากความอ่อนหวานอ่อนโยนในตัวของชาววันศุกร์เนี่ย นะคะ นะเวลาเขาโกรธเนี่ยโอ้โห เพราะฉะนั้นแต่ถ้าได้รักหรือเป็นแฟนเขาจะเอาอกเอาใจดีมากเลยนะชาววันศุกร์เนี่ย บวกเขาก็มีเซนส์นะชาววันศุกร์มีเซนส์นะเขาคาดการณ์ได้แม่นมากมันจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะอย่างง้นอย่างนี้ คือการคาดเดาที่ถูก <laughs> ประมาณนั้นเซนส์น่ะเซนส์แรงด้วยแล้วก็มีเสน่ห์นะชาววันศุกร์เนี่ยคำพูดคำจาอ่อนหวาน ดึงดูดเพศตรงกันข้ามได้ดีมากเลยนะ ใกล้คุยกับใครเนี่ยคนเขาก็มีความรู้สึกว่ารักชอบ มองลักษณะความรักนะ นะคะช่วงนี้ชาววันศุกร์จึงเป็นอะไรที่แบบ เหมือนกับมีความรักโลกสองใบ คนนี้ก็รักคนนี้ก็ชอบ แม้กระทั่งคนที่มีครอบครัวนะ เป็นปัญหาเข้ามานะ แล้วบางท่านอาจจะเป็นปัญหายืดเยื้อ ต่อเนื่องมานะคะ ความสัมพันธ์นี้รู้สึกว่ามันแย่ทุกอย่างมันพังหมดสิ่งที่คาดหวังอ่ะมันพัง นะคะ แต่คนรักเนี่ยรู้สึกว่า ทุกข์เป็นทุกข์ใจ แล้วยัง หมายความว่ายังเก็บความรู้สึก นึกคิด ที่ยังชอบอยู่ไว้ในใจ บางท่านไม่แสดงออก นะคะมันข้อเสียของชาววันศุกร์ก็คือค่อนข้างจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง ถ้าโกรธก็โกรธเลย นะ มันเป็นอย่างนั้นนะชาววันศุกร์ในอนาคตมีโอกาสดีต่อกัน มีโอกาสพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผล นะ เรามาดูคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วนะคะ เป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้นะถึงมีนานะคะ การทำนายไว้หลายรูปแบบนะคะทั้ง12นักษัตร12ราศีก็ทำนายให้นะคะ ว่าอย่าลืมไปดูถ้าใครชอบดูแบบไหนก็เลือกดูแบบนั้นนะคะ ชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วเนี่ย ค่อนข้างจะมีปัญหากันนะมันเหมือนกับหมดรักกันนะ เหมือนกับหมดรักกันแต่ในส่วน ลึกๆก็ยังคิดถึงอยู่ยังตัดกันไม่ได้ บางท่านจบเหมือนไม่ได้จบขาดการติดต่อไปเลยคนรักก็เป็นทุกข์ ไม่น้อยเลย นะคะแต่เขาก็มีเหตุผลของเขาอ่ะ บางท่านมีสองบ้านอย่างที่บอกหรือ คนหนึ่งอยู่ใกล้คนหนึ่งอยู่ไกลนี่นะเป็นอย่างนั้น นะ แต่อย่างไรก็ตาม ทุกอย่างมันพลาดไปแล้วเนี่ย คุณยังอยู่ในใจเขาเสมอคือหมายความว่าก้าวผิดไปแล้วก็ยังไม่นึกถึง ประมาณนั้นจบก็เหมือนไม่ได้จบนะ ถึงจะขาดการติดต่อไปก็ตามก็คือมันได้ทำแล้ว มันเป็นอย่างนั้นแต่มีโอกาสที่จะพูดคุยกัน ตกลงกันเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะคนที่มีครอบครัวเนี่ย บางท่านเงียบไปเลยหายเงียบไปเลยนะ แต่มาดูคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ยยัง มีความสับสนในความรู้สึกอยู่นะมีทางเลือกเนี่ยแต่อีกคนพาไปเจอที่ พูดง่ายๆอีกคนพาเปิดตัว อีกคนก็ยังอยู่ในใจเนี่ยมันเลยทำให้ชาววัน ไม่ว่าจะเป็นชาววันศุกร์หรือคนรักก็ตามนี่รู้สึกว่าหาทางออกในเรื่องตรงจุดนี้อยู่ กับประมาณว่ารักพี่เสียดายน้องเนี่ย นะ ประมาณว่ารักพี่เสียดายน้องคุณต้องนึกถึงสิ่งที่อยู่สิ่งที่คุณอยู่ข้างหน้าคุณเนี่ย คุณเจออะไรบ้างความรักที่ผ่านมารักกันมากน้อยแค่ไหน คนที่ไปเปิดตัวหรือพาไปพบครอบครัวเนี่ย คุณก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเขาคุณก็ต้องมั่นใจ จิตใจอย่าโลเลอย่าวอกแวกสิ่งที่คุณยังไม่เกิดคือคุณยังไม่รู้ว่าเขาจะเป็นอะไรยังไงได้สัมผัสนิสัยจริงๆจังๆต่อกันและกันเนี่ย เพราะนั้นมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยมืดแปดบ้านมืดแปดด้านที่จะแก้ไขปัญหาที่มีความรักเข้ามาเนี่ย ทั้งที่คุณมีแฟนอยู่ประมาณนั้นแต่ชาววันศุกร์ก็ยังอยู่ในใจอยู่นะ คนรักก็ยังตัดไม่ได้หรอกถึงจะมีปัญหา นะคะ ตัดไม่ได้คือหมายความว่ามีปัญหากันก็อยู่ในใจอยู่คือ ยังไม่พอใจกันอยู่ประมาณนั้นนะ บางทีก็เป็นทุกข์ คิดถึง คนที่คบกันนะเวลามีปัญหากันเนี่ย ถึงแม้จะมีปัญหากันอยู่ ชาววันศุกร์ก็คือหมายความว่าเป็นต่อคือยังอยู่ในใจเขาอยู่บางทีบางท่านน่ะ อาจจะ มีแฟนสองคนอะไรประมาณเนี้ย แต่ชาววันศุกร์ยิ่งอยู่ในใจอยู่ถึงแม้จะมีปัญหากันน่ะ นี่แหละความมีเสน่ห์ดึงดูดใจมันเป็นอย่างนั้นชาววันศุกร์ การที่ได้คบเขาจะมีความอ่อนโยนเอาอกเอาใจอะไรประมาณเนี้ยทำให้ คนที่เข้ามาใกล้ชิดกับชาววันศุกร์นี่อาจจะลืมในสิ่งที่เขาเคย เป็นคนรักกันเนี่ยนะคะ ทีนี้เรามาดูคนที่เป็นโสดบ้างคนเป็นโสดจริงๆแล้วนะ เบื่อหน่ายกับความรักมากใครที่เข้ามาเนี่ยก็ยังไม่ได้ตัดสินใจหรอกที่จะชอบใคร เพราะว่าใจเขายังเหมือนกับว่าสองจิตสองใจอ่ะ ถึงคนโสดนะ <coughs> เหมือนกับว่ายังไม่เปิดใจที่จะรักใครอย่างจริงๆจังๆนะแล้วก็การที่พูดคุยเนี่ยก็พูดคุย ในความรู้สึกแต่ยังไม่ได้ชอบใครจริงๆจังๆนะมีหลายคนเข้ามาพูดคุย นะคะ แต่ว่าชาววันศุกร์เนี่ย ชนะใจคือหมายความว่าเขาชอบ นะอยาก คบหาเป็นแฟนอะไรประมาณนี้แต่คนที่เข้ามาเนี่ยเขารู้สึกว่า เขามีความทุกข์ใจในเรื่องของความรักมาก่อนเหมือนกัน เขาคุย คือถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันนะเป็นเพื่อน คุยกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยความสัมพันธ์ถือว่ายังไม่ดีเท่าไหร่นะคะ สำหรับคนที่เคยผ่านการ โดน หักหลังหรือโดนหลอกลวงจากความรักมาก่อนเนี่ยคนโสดเนี่ย เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์จึงยังไม่เปิดใจที่จะคุยกันอย่างจริงๆจังๆมันเบื่อกับความรักเหมือนกันนะชาววันศุกร์ที่เป็นโสดเนี่ย แต่ในอนาคตต้องใช้เวลานะมีโอกาสที่จะพัฒนา มีโอกาสที่จะพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะมีโอกาสที่จะคบกันเป็นแฟนแล้วคนที่เข้ามารู้สึกมีฐานะดีด้วยนะ ชาววันศุกร์เนี่ยนะคะที่เป็นโสดนะถ้ามีการพัฒนานะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเขาก็ยังเหมือนกับว่ากลัวเหมือนกันเขาก็เหมือนกับว่าเป็นทุกข์เรื่องความรักมาก่อนแต่ถ้าคุยกันไปนี่คุยกันไปได้ ชาววันศุกร์เองก็เหมือนกันชั้นใดชั้นนั้น นะแต่ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาอย่างว่าละคนโสดนะ สำหรับความรักของคนที่เกิดวันศุกร์ในช่วงนี้นะจนถึงประมาณมีนานะคะ สรุปโดยรวมๆแล้วก็คือชาววันศุกร์เนี่ยมีเสน่ห์ไม่หยอกเลยนะเป็นคนที่มีความอ่อนหวานอ่อนโยนเอาอกเอาใจคนรักเก่ง มีพลังดึงดูดเพศตรงกันข้ามอ่ะ นะแต่ว่าข้อเสียก็คือค่อนข้างจะเอาแต่ใจตัวเองเวลาโกรธก็สุดๆเป็นคนที่สองอารมณ์ด้วยนะชาววันศุกร์เนี่ย มีเซนส์ด้วยนะ หลอกชาววันศุกร์ยากเหมือนกัน ในช่วงนี้เป็นอะไรที่มีเสน่ห์เพราะฉะนั้นความรักจึงมีโลกสองใบ นะคนที่มีครอบครัวเนี่ยอาจจะหนักหน่อยบางทีขาดการติดต่อหรือต่างคนต่างอยู่ นะแต่ก็ยังคิดถึงกันอยู่คนรักก็เป็นทุกข์ไม่น้อยเลย ตกลงกันไม่ได้เรื่องเงินเงินทองทองเลยนะคนที่มีครอบครัวเนี่ย นะคนที่คบกันก็ยังสับสนในความรู้สึกเพราะว่าคุณมีทางเลือกเข้ามา แต่อีกคนหนึ่งคุณพาไปเปิดตัวอีกคนหนึ่งคุณยังคบอยู่ มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นคุณต้องแก้ไขให้ได้นะคนที่คบกันเนี่ยนะคะคนรักก็เป็นทุกข์ไม่น้อยเลยแต่เขาก็ยังรักคือเขายังรักษาไว้อะนะเขายังรักชาววันศุกร์อยู่ นะส่วนคนที่โสดเนี่ยยังไม่เปิดใจรักใครหรอกแต่ก็มีคนเข้ามาจีบ นะคะคนที่เข้ามาก็ยังเป็นทุกข์อยู่เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ จึงยังไม่พัฒนาเท่าไหร่นะชาววันศุกร์ที่เป็นโสดเนี่ยเขาเคยผ่านการเจ็บปวดมาพอๆกับชาววันศุกร์เอง นะแต่โอกาสข้างหน้าเนี่ยมีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นคนรักอยู่นะคะ นะพยายามคุยกันด้วยเหตุด้วยผลมีโอกาสพัฒนา ฐานะดีด้วยนะคนโสดที่เข้ามาเนี่ยแต่เขาก็ยังเหมือนกับว่ายังกลัวขยาดกับความรักอยู่ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆค่อยๆคุยกันไปนะคะ ก็คงจะประมาณนี้นะคะความรักของคนที่เกิดวันศุกร์ อย่างไรก็ตามเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะเดี๋ยวจะมีการทำนายให้กับท่านอีกครั้งหนึ่งนะอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลงนะคะทั้ง12ราศี12นักษัตรด้วยนะคะโอเคนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ